อยากให้ลูกเชื่อฟังต้องแลกด้วยสิ่งนี้ และนี่คือคำมั่นสัญญาที่ผมใช้กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบมาเป็นระยะเวลา 13 ปี Bob's Talk สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐธีร์โกศลพิศิษฐ์นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะครับมาแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญจากพ่อม้าน้ำถึงพ่อแม่ทุกคนในวันปีใหม่ 2564 นะครับ แน่นอนว่าลูกของเรากำลังเติบโตครับ และถึงวัยวัยหนึ่งลูกของเราก็จะกลายเป็นวัยรุ่น เมื่อเป็นวัยรุ่นแล้วการที่พ่อแม่จะสื่อสารกับลูกแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ลูกเองก็จะมีการรับฟังจากคนรอบข้างมากขึ้น เพื่อนถือว่าเป็นคนสำคัญสำหรับเขา คนที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจที่มากกว่าพ่อแม่มีในช่วงวัยรุ่นอยู่อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นการที่พ่อแม่จะทำตัวให้น่าเคารพนับถือ และลูกสามารถฟังเราได้ พ่อแม่ต้องมีเทคนิคครับ วันนี้ผมขอฝากเทคนิคส่วนตัวนะครับที่ใช้มาแล้วได้ผลด้วยนะครับ อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ลองไปปรับใช้ดู ผมใช้เทคนิคนี้มาตั้งแต่ณัชชาอายุ 6-7 ขวบครับ ตอนช่วงเวลานั้นณัชชาก็เป็นเหมือนกับเด็กทุกๆคนนะครับ มีความซนมีความดื้อไม่ฟังพ่อแม่บ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะสอนอยากจะสั่งอยากจะอบรมให้ลูกเป็นคนดีนั้น กลายเป็นสิ่งที่ลูกไม่ค่อยอยากจะทำตามเท่าไหร่ เทคนิค 13 ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ผมเน้นย้ำนะครับว่าการทำหน้าที่พ่อแม่ของเราครับต้องค่อยๆพัฒนาขึ้นตามวัยของลูกนะครับเราทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองในวัยที่ลูกยังเด็กๆนะครับเราสามารถปกครองลูกได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกต้องทำตามสิ่งที่พ่อแม่กำหนดไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการเรียนเรื่องของสุขอนามัย เมื่อเขาเติบโตอายุ 6 ขวบ 7 ขวบ 8 ขวบ พ่อแม่จะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเอง เพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลงของลูกด้วย เทคนิคนี้มีชื่อว่าถ้าอยากให้ลูกฟังต้องแลกด้วยคำมั่นสัญญาครับผมอยากจะพูดถึงงานวิจัยครับที่มาจากต่างประเทศเองก็ดี หรือแม้กระทั่งในประเทศไทยของเราด้วยงานสุขภาพจิตนั้นบอกอยู่สม่ำเสมอครับว่าเด็กในวัย 13 ปี คือการเริ่มต้นเป็นวัยรุ่น และวัยรุ่นนี้จะเป็นวัยที่ลูกๆนั้นฟังเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ และมักจะปฏิเสธคำสอนของพ่อแม่โดยสิ้นเชิงนะครับดังนั้นครับผมเลยใช้ตัวเลขนี้แหละครับซึ่งเป็นตัวเลขมหัศจรรย์มาเป็นคำมั่นสัญญา เพื่อให้ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบฟังพ่อและแม่ และคำมั่นสัญญานั้นคือผมจะเป็นคนสอนสั่งและอบรมเขาด้วยการพูดคุยจนกระทั่งถึงวันเกิดปีที่ 13 ของเขา และหลังจากนั้นครับพ่อคนนี้จะสัญญาว่าจะไม่พูดอีกต่อไป คำสัญญานี้ผมมีนัยยะแฝงอยู่อย่างมากมายนะครับประการแรกเลยครับผมอยากจะบอกกับณัชชาว่าให้ฟังพ่อและแม่ในการสั่งสอนอบรมจนกระทั่งถึงอายุ 13 ขวบ นั่นหมายความว่าให้ลูกอดทนรับฟังการเป็นผู้ปกครองที่จะจู้จี้ขี้บ่นไปจนถึงอายุ 13 ปีนั่นเองครับเพราะผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งถึง 13 ขวบผมมีช่วงเวลานานพอสมควรครับที่ผมจะอบรมสั่งสอนและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้เขากลายมาเป็นคนดี และคนที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพนัยยะที่2ครับเมื่อถึงอายุ 13 ปีเขาเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับผมเชื่อมั่นว่าผมจะทำหน้าที่เป็นผู้ประคองอย่างสมบูรณ์แบบ คำสั่งจากพ่อคำสอนคำตำหนิจากพ่อจะไม่เกิดขึ้นยกเว้นเสียแต่ว่าลูกจะเข้ามาปรึกษาลูกจะเข้ามาหารือเราก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ประคับประคองครับคอยให้คำแนะนำเมื่อเขาต้องการและคำแนะนำเหล่านั้นจะเป็นคำแนะนำที่มีคุณค่าในชีวิตลูกมากกว่าการพร่ำบ่นอยู่ตลอดเวลาครับ และคำสัญญานี้ที่ผมใช้กับณัชชามา 6-7 ปีนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมสามารถบอกเขาได้เสมอๆครับว่าฟังป๊าป๊าเถอะลูกเพราะหลังจากนี้ป๊าป๊าจะไม่พูดอีกต่อไปทำให้ณัชชาหันกลับมามองหันกลับมาฟังหันกลับมาสนใจคำที่เราสั่งสอนคำที่เราอบรมโดยที่ไม่คิดว่าเป็นการจู้จี้ขี้บ่นนะครับเห็นไหมครับว่าผมแลกกับช่วงเวลาที่แทบจะไม่มีความสำคัญเลยเพราะเขาก็จะไม่ฟังเราอยู่แล้วนะครับนั่นคือตั้งแต่วัยรุ่นเป็นต้นไปและนี่คือเทคนิคครับที่ผมอยากจะมาแบ่งปันกันตั้งแต่ช่วงต้นปี 2564 นะครับลองดูนะครับว่าคำสัญญานี้จะไปใช้กับลูกแล้วจะได้ผลต่อการให้เขารับฟังเราในฐานะผู้ปกครองและค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเป็นผู้ประคับประคองได้มากแค่ไหนแต่ผมเชื่อนะครับว่าทุกบ้านสามารถทำได้และขอให้ทุกบ้านประสบความสำเร็จในการอบรมลูกก่อนที่เขาจะเป็นวัยรุ่นและเขาก็จะไม่ฟังเราอีกต่อไปนะครับ หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ต่อคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันในการนำเสนอข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์กันต่อไปและเพื่อให้เพื่อนๆของคุณนั้นได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ